เราเองทำ ใส่เทใส่ไป เทหมดเลย ใส่น้ำใส่น้ำใส่น้ำเต็มเลย ใส่น้ำ พอแล้วก็เททิ้งเทเป็นน้ำดิแล้วก็เท ทิ้ง เติมน้ำใหม่เติมน้ำใหม่ ปิดน้ำเททิ้งเททิ้งดิ เติมน้ำใหม่เติมน้ำใหม่ ดูที่พวกเราถูกโกหก เททิ้งดิ เติมน้ำใหม่ เติมน้ำใหม่ เนี่ยทุกคนถูกโกหกหมดเลยดูที่น้ำตาลทรายขาวเคลือบสี นะเพื่อการตลาดดูสิเนี่ยสีขาวเอาใหม่มาทำอีกทีนึง จะได้ทุกคนเห็นว่ามัน เอาสีมาเคลือบเททิ้งดิ เห็นไหม เห็นน้ำตาลทรายขาวไหมเคลือบสี เห็นป่ะ